สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะอยากจะมาบอกเคล็ดลับในการทำอินดีมนะคะ ค่ะ มีสูตรง่ายๆนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่า ทำไมครูพรถึงทำอินดีมนะวันนี้ครูพรประทับใจในประธานบริษัทนะคะ ซึ่งชื่อคุณก้องอัครนิติพล ได้เชื่อว่า เป็นประธานบริษัท ที่มีแนวคิดมีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะคุณก้อง สัมภาษณ์คนสำเร็จเป็น 2-3 พันคนจากการที่ทำรายการอายุน้อยร้อยล้านนะคะ สัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จหลักร้อยล้านพันล้านนะคะ ซึ่งหลายๆคนที่กว่าจะประสบความสำเร็จ คุณก้องบอกว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ ทุกคน กว่าจะประสบความสำเร็จ เพราะเขามีเครื่องมือดีๆ หลายคน เริ่มต้นจากศูนย์ หลายคนเป็นบุคคลล้มละลายนะคะทำไมเขาจึงสามารถสร้างตัวเองได้ทำไมเขาจึง สามารถมีรายได้หลักร้อยล้านพันล้านได้ เพราะว่าเขามีเครื่องมือนะคะ มีเครื่องมือมีระบบ ที่ดีนะคะในการสร้างรายได้นั่นเองนะจากนั้นคุณก้องก็ ตกผลึกแล้วก็เกิดแนวคิดนะคะไปสำรวจคนไทยทั่วประเทศ สำรวจโพล 95% คนไทยเป็นคนจน นะคุณก้องก็เลยมีแนวคิดว่า ถ้าเราสามารถช่วยคนเหล่านี้ให้ประสบความสำเร็จได้ นะคะ เราก็จะเป็นคน อีกคนหนึ่งที่ช่วยสังคมไทยให้มีรายได้ ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จึงเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา เรียกว่าโปรเจกต์ปลดหนี้ ของบริษัทอินดีมนะคะ คุณก้อง สร้างแนวคิด เกิดรูปแบบของบริษัทในการทำงานเครือข่ายเป็น social enterprise ช่วยสังคมเป็นเครือข่ายของผู้บริโภคที่จะสามารถ ให้มีรายได้ แล้วก็มีเครื่องมือดีๆที่ชื่อว่าอินดีมส่งต่อความสำเร็จให้กับคนเหล่านั้นได้ ไม่จำเป็นต้องจบอะไรมา ไม่จำเป็นต้องจบด็อกเตอร์ ไม่จำเป็นหรือไม่จบอะไรเลย ก็สามารถทำได้ ถ้า มีเครื่องมือดีๆ มีประสบการณ์เข้ามาเรียนรู้ พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา นะคะฉะนั้นเชื่อได้ว่านะคะคนที่สำเร็จ นะไม่ว่าจะสำเร็จ จากหลายๆบริษัทสำเร็จจากงาน ต่างๆ ทุกคนก็ต้องมีเครื่องมือมีระบบที่ดีนะบริษัทอินดีมเราก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่สร้างเครื่องมือ ดีๆให้กับสมาชิกให้กับหุ้นส่วนของบริษัทอินดีมทุกคน บริษัทของเรามีโรงงานผลิตสินค้าเอง มีผู้บริหารที่มี vision มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะคะ 5 ท่านด้วยกันนะคะในวันนี้ขออนุญาตพูดถึงท่านประธานท่านเดียวนะคะ คือคุณก้องอัครรัตน์นิติพลนะคะแล้วก็มีสูตรสำเร็จง่ายๆ อยากจะบอกเคล็ดลับวันนี้นะคะสูตรสำเร็จง่ายๆก็คือ สูตร 1 2 3นะคะซึ่งคนสำเร็จในบริษัทอินดีมสำเร็จให้เราดู ค่ะ ที่บอกไปแล้วว่าจะดีไหมคะ ถ้ามีคนสำเร็จให้เราดู แล้วเราจะไม่อยากทำเหรอ มีไหมคะ บริษัทไหนที่ไม่สำเร็จทำแล้วไม่สำเร็จจะมีคนเดินตามไหม ค่ะ มันก็ไม่มีเราก็ไม่อยากทำฉะนั้นบริษัทอินดีมของเรามีคุณ ก้องอัครนิติพล แล้วก็มีสมาชิกที่สำเร็จให้เห็นอย่างเช่นคุณยศจันทนเสวีนะคะ บริษัทเปิดมาได้ 2 ปีกว่านะคะ ตอนนี้รับรายได้มา 44 ล้าน ซึ่งรายได้ทุกบาททุกสตางค์จ่ายภาษีถูกต้องตามกฎหมายตรวจสอบได้นะคะ แล้วก็มีคุณโอสุมิตรนะคะ แล้วก็มีอีกมนุษย์เงินล้านหลาย ๆ ท่านนะคะ มีหลายคนนะคะที่ได้รับหลัก ร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสนต่อเดือนนะฉะนั้นทุกคนในบริษัทอินดีมสามารถสร้างรายได้ จากการเป็น สมาชิก แล้วก็สร้างเครือข่าย Social Enterprise นะซึ่งมีสูตรง่ายๆ เรียกว่าสูตร 1 2 3 นั่นเองนะคะ1ก็คือเริ่มยังไงคะ เริ่มเป็นผู้บริโภคสินค้า บริษัทเราสร้างมาเพื่อผลิตสินค้าขายให้กับพวกเรา ถ้าบริษัทไม่ได้ขายสินค้าจะเอาเงินที่ไหนล่ะคะมาจ่ายให้พวกเราจริงไหมค่ะ บริษัทก็เลยผลิตสินค้าเพื่อขายให้กับสมาชิกโดยตรง โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นสมาชิก แล้วส่งต่อประชาสัมพันธ์ให้ คนที่อยากจะมีรายได้ คนที่อยากจะสร้างโอกาสให้กับตัวเอง คนที่มองเห็นโอกาสที่จะปลดหนี้ มองเห็นโอกาสที่จะมีบ้าน มีรถ มีทุกอย่างที่ต้องการ อยากมีรายได้เสริม ค่ะ บุคคลเหล่านั้นเข้ามาศึกษาข้อมูลตรงนี้ เป็นผู้ประชาสัมพันธ์ เป็นนักประชาสัมพันธ์ ใช่ค่ะ เรามาเป็นดาราให้กับบริษัทอินดีม ประชาสัมพันธ์สินค้า แล้วบริษัทก็จะตอบแทนเรามานะคะ เป็นค่าประชาสัมพันธ์นะคะ 2ทำนะทำยังไง ทำก็คือเราประชาสัมพันธ์บอกต่อนะบอกซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง บอกเพื่อนเรา บอกคนที่เรารัก บอกคนที่เห็นโอกาสเหมือนเรานะบอกทุกคนที่เราอยากจะบอกส่งต่อโอกาสดีๆให้เขาหลายคนอาจจะไม่เข้าใจอาจจะไม่ทราบ อาจจะไม่รู้ อาจจะไม่เห็นโอกาส หรืออาจจะไม่มีคนบอกเล่านะฉะนั้นเราเป็นนักประชาสัมพันธ์บอกทุกคน ที่สามารถฟังเรารู้เรื่องนะคะทำไม่ทำเป็นเรื่องของเขาแต่เรามีหน้าที่ประชาสัมพันธ์บอกต่อคนสองคนนะคะเสร็จแล้วถ้าคนสองคนนั้น มาซื้อสินค้ามาสมัครเป็นผู้บริโภค สินค้าเหมือนเราเขาได้สินค้าไปใช้ใช้ดี สามารถที่จะประชาสัมพันธ์บอกต่อได้ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเจ้าของบริษัท เป็นผู้บริหารเอง เรามีบริษัทผลิตสินค้าเองในการควบคุมคุณภาพสินค้า ถ้าไม่ดีจริงเราก็จะไม่ได้ใช้ต่อ ไม่ดีจริงบริษัทจะอยู่ไม่ได้ถึง 2 ปีนะคะ 2 ปีกว่า ทำให้เรารู้แล้วว่าสินค้าของบริษัทดีจริงนะคะ การันตีได้แล้วเรามี เครือข่ายไป 53 ประเทศทั่วโลกนะคะ เราเป็นคนไทยที่ภูมิใจที่สามารถเป็น upline ของชาวต่างชาติได้ เรามาภูมิใจด้วยกันดีไหมคะ ในฐานะที่เราเป็นคนไทย สร้าง social enterprise ให้ไปทั่วโลก ให้ระบือไปทั่วโลกนะคะ คนไทยภูมิใจในความเป็นไทยของเรานะเมื่อก่อนเครือข่ายอย่างที่ฉันเคยทำนะคะ มีแต่บริษัทต่างชาตินะคะ เข้ามาเราเป็น downline เขา ถามว่า หลายคนก็ประสบความสำเร็จ หลายคนก็ล้มเลิก คนที่ไม่ประสบความสำเร็จก็คือคนที่ล้มเลิก นะคะค่ะในวันนี้นะคะอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จในอินดีม เรามีหน้าที่ประชาสัมพันธ์คือข้อที่ 2 ประชาสัมพันธ์บอกต่อ ส่งต่อความ สำเร็จ ส่งต่อให้คนที่เราอยากจะเปิดโอกาสให้เขาส่งต่อคนอยากมีรายได้ อยากสร้างรายได้เสริมโดยเฉพาะอย่างยิ่งยุคโควิดนะคะ การทำออนไลน์เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เราสามารถ work from home ทำงานที่บ้าน สร้างรายได้จากการส่งต่อประชาสัมพันธ์ โดยเรามีระบบมีทีม มีโค้ชมีครู มีระบบกลางของบริษัท ทำให้เรา เห็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วสามารถนำคนที่เราส่งต่อให้เข้ามาเรียนรู้ระบบเหมือนเรา แล้วสามารถส่งต่อได้นะคะค่ะนี้คือทำข้อที่ 3 ก็คือตามคนสองคนนั้นให้ไปประชาสัมพันธ์เหมือนเรา ถามว่าเขาจะรู้จักประชาสัมพันธ์เหมือนเราได้อย่างไร ต้องตามเข้ามาเข้าระบบค่ะ เข้าระบบของบริษัท เข้าระบบของกลุ่ม โค้ชแต่ละกลุ่ม โค้ชแต่ละคนก็จะมีระบบส่งต่อให้เข้ามาเรียนรู้นะคะ อย่างน้อยเข้ามาสตาร์ทอัพ ด้วยกันนะคะ เข้ามาเรียนรู้ 7 วันนะ7 วันในการเรียนรู้ ถามว่าในการเรียนปริญญากว่าจะจบใช้เวลาเป็น 10 กว่าปี เรามารับรายได้เดือนละ 15,000จริงไหมคะ แต่ถ้าเราอยากได้รายได้หลักล้านที่บริษัทอินดีม ถ้าเราทำเหมือนอาชีพหลัก เราทำเหมือนงานประจำของเรา ถามว่า เงินหลักล้าน มันจะอยู่แค่เอื้อมนะคะ เราสามารถที่จะส่งต่อ เราสามารถที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้คนที่เขา อยาก มีรายได้เหมือนเรา คนที่คิดเหมือนเรานะคะ ใครที่เราบอกแล้ว เขาไม่ทำ เขาไม่สนใจ ก็แค่เขาไม่ทำนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ทำ เขาอาจจะยังไม่เข้าใจ ฉะนั้นเรามีหน้าที่ประชาสัมพันธ์ เราตามเอาคนสองคนนั้นมาเรียนรู้ระบบเหมือนเรา ทำเหมือนเรานะคะ เขาได้เราได้วินวินนะคะ ไม่ได้เอาเปรียบกันนะคะ ต่างคนต่างได้ เราก็จะมีความสุขแบ่งปันความสุขด้วยกันค่ะ ฉะนั้นในวันนี้ในการบอกต่อนะคะ บอกต่อแค่คนสองคนนะคะ คนสองคนสร้างรายได้ ส่งต่อรายได้ ส่งต่อประชาสัมพันธ์นะคะ มีไหม ใคร ที่เข้ามาแล้วนั่งอยู่เฉยๆได้ตังค์ไม่มีค่ะ หลายคนบอกฉันไม่ชอบขาย ฉันไม่อยากง้อขอตื้อค่ะ การที่ คนหลายคนแม้แต่แจ็คหมานะคะ เคยเข้าไปอ่านแจ็คหมาบอกว่าชอบขายนะคะ เขาชอบงานขาย งานขายสร้างรายได้ให้เขามหาศาล ฉะนั้นคนที่จะมีรายได้ คนที่จะรวยได้จะต้อง มีการขาย ขายสินค้า บริษัทขายสินค้า ถ้าเราไม่ช่วยประชาสัมพันธ์ บริษัทจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายให้เราจริงไหมคะ ค่ะ ฉะนั้นสูตรง่ายๆของบริษัทอินดีมก็คือ 1 เริ่ม 2 ทำ 3 ตามนะคะ สูตรสำเร็จแค่นี้ถ้าอยากมีรายได้วันละ 400 ถึง 40,000 บาทนะคะ ทำง่ายๆแค่นี้ค่ะ ท่านเข้ามาศึกษาข้อมูลกับเรานะคะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อคนที่ส่งคลิปนะคะ ส่งคลิปนี้ให้ท่านนะคะ สอบถามเรียนรู้นะคะ ถ้าท่านกล้าที่จะแลก กล้าที่จะทำ ท่านทำด้วยใจค่ะ ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ในบริษัทอินดีมค่ะ วันนี้นะคะอยากจะแบ่งปัน เท่านี้นะคะ ไว้พบกันต่อ EP 3 ขอบคุณค่ะ